สวัสดีนักเรียนทางบ้านทุกคนนะครับกลับมาอีกครั้งกับช่วงห้องเรียนออนแอร์ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับกับผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องตรรกศาสตร์กันบ้างนะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับพูดถึงตัวบ่งปริมาณกับประโยคเปิดกันนะครับ
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเป็นไงกันบ้างครับจากคราวที่แล้วเส้นสัมผัสกราฟกับภาคดัดกรวยก็โอเคนะ
ครับ โอเคครับ
ก็อาจจะเบื่อแล้วนะคิดว่าผู้ชมทางบ้านอาจจะเบื่อภาคดัดกรวยไปแล้วนะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศเอามาเป็นเรื่องที่ใช้ สามัญสำนึกนะครับใช้เรื่องความเข้าใจนิดหนึ่ง <laughs> ตรรกศาสตร์นะครับสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องที่อาจจะ ต้องใช้ความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้านักเรียนเข้าใจแล้วก็จะ สามารถทำโจทย์ได้นะครับก็คือตัวบ่งปริมาณและประโยคเปิด สิ่งที่สำคัญเป็น concept พื้นฐานเลยที่นักเรียนต้องเข้าใจนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเน้นส่วนนี้ก่อนนะครับถ้าผมเขียน for all นะครับ for all x นะครับ px นะครับแล้วก็ for some x นะครับ px นะครับ ถ้า for all x px ก็คือทุกๆ x สมมุติเราถ้าเราเขียนทุกๆ x อย่างนี้เฉยๆไม่ได้บอกว่ามันอยู่ในเซตอะไรเราก็ ทึกทักเอาว่าไอ้เซตเอกภพสัมพัทธ์ก็คือเป็นเซตที่ใหญ่ที่สุดที่เราพิจารณา
ค่ะ
นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเซตเอกภพสัมพัทธ์เราก็ต้องบอกว่าเอกภพสัมพัทธ์คืออะไร นะครับหรือว่าถ้าเป็นที่รู้กันว่าเป็นจำนวนจริงจำนวนเชิงซ้อนอะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับทุก
ค่ะ
x px เป็นจริงก็คือไม่ว่าแทน x ใดๆในเอกภพสัมพัทธ์ px ต้องเป็นจริงเสมอ
ค่ะ
นะครับอันนี้คือ for all นะครับส่วน there exists นะครับก็คือ ขอให้แค่มี x อย่างน้อย1 ตัวสักตัวหนึ่งซึ่งทำให้
บางตัว
px เป็นจริง
เป็นจริง
นะครับอันนี้ก็คือความหมายของ there exists นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญนะครับที่ผมต้องเน้นเลยนะครับก็คือ for all นะครับ for all มันจะคู่กับตัวเชื่อม
ครับ
ถ้าแล้ว ส่วน for some จะคู่กับตัวเชื่อมและ
และ
นะครับความหมายมันก็คือ ทุกๆ x px เป็นจริงก็คือทุกๆ x นะครับ ถ้า x อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์แล้ว px เป็นจริง นะครับนี่คือความหมายของมัน นะครับส่วน for some นะครับหรือว่า there exists นะครับก็คือมี x สักตัวหนึ่ง นะครับที่ทำให้ px เป็นจริงนะครับก็คือมี x สักตัวหนึ่งซึ่ง x ตัวนั้นแน่นอนต้องอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ใช่ไหมครับ
Universe ค่ะ
และทำให้ px เป็นจริงนะครับและทำให้ px เป็นจริง นะครับเน้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น ทุกๆนะครับทุกๆจะคู่กับถ้าแล้วนะครับ There exists นะครับ for some จะคู่กับและ
และ
ซึ่งมันก็สามัญสำนึกมันจริงใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมทางบ้านคิดตาม <laughs> แล้วบอกก็คือทุกๆ x px เป็นจริงก็คือ
ค่ะ
ไม่ว่าผมจะให้ x เป็นใดๆให้ x เป็นตัวใดๆมา
ครับผม
นะครับถ้า x ตัวนี้อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์แล้ว px ต้องจริง
ครับ
ใช่ไหม x ใดๆถ้า x อยู่ในนี้แล้ว px ต้องจริงก็คือทุกๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้า there exists ก็คือมี x มี x ไหนในเอกภพสัมพัทธ์ซึ่งทำให้คำว่าซึ่งทำให้ก็คือและนั่นเอง มี x ที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์และ x ตัวนี้ทำให้ px เป็นจริง นะครับโอเคไหมครับ
ค่ะ
ทางบ้านโอเคนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวพื้นฐานเลยที่นักเรียนต้องเข้าใจนะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับมาดูตัวอย่างกันนิดนึงนะครับเกี่ยวกับ for all กับ for some กันนะครับเดี๋ยวผมจะถามว่าประโยคนี้ถูกหรือผิดนะครับก็คือทุกๆ x นะครับที่เป็นจำนวนจริงนะครับทุกๆ x ที่เป็นจำนวนจริง x กำลังสอง มากกว่าหรือเท่ากับ1อันนี้จริงหรือเท็จครับ ทางบ้านลองคิดตามนะครับไม่ยาก
จริงอ่ะ
จริงไหม
จริงอ่ะ
จำนวนจริงที่อันนี้คืออะไรครับ for all ใช่ไหม
ค่ะ
ทุกๆ x ที่อยู่ใน r
ค่ะ
จำนวนจริงทุกตัวเลยไหมพอมายกกำลังสองแล้วต้องมากกว่าเท่ากับ
ไม่
ไม่
1ไม่ใช่ป่ะครับอย่างเช่น1ส่วน2ยกกำลังสองได้1ส่วน4เพราะฉะนั้นนี้จริงไหม
ไม่จริง
ไม่จริงเพราะมันต้องจริงทุกตัวใช่ป่ะนะครับอันนี้เป็นเท็จนะครับอันนี้เป็นเท็จ
ไม่
แต่ถ้าผมเปลี่ยนทุกๆ x เป็นมี x อันนี้ จริงไหมครับ
for some x
ครับ
อันนี้จริงไหม
จริงค่ะ
จริงครับ
จริงนะครับก็ มีอย่างเช่น x เป็นอะไรครับ1ส่วน
1 ส่วน 2
2นะครับมาดูต่อนะครับ ถ้าผมเขียนเป็นตัวนี้ล่ะ มี x ที่อยู่ใน r ซึ่ง x กำลังสองน้อยกว่า0อันนี้จริงไหมครับ จริงไหมเอ่ยจริงไหม ทางบ้านจริงไหมครับ ไม่จริงนะครับเพราะจริงๆแล้วมีไหมที่จำนวนจริงสักตัวหนึ่งที่ยกกำลังสองแล้วดันน้อยกว่า
ไม่มี
0จำนวนจริงที่ยกกำลังสองต้องทำไมมากกว่าหรือเท่ากับ0 เสมอ
ต้องมากกว่า
ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เท็จนะครับ โอเคพอเข้าใจแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือการ เช็คว่ามันจริงหรือเท็จนะครับโอเคทางบ้านทันนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวบ่งปริมาณที่มีตัวแปรแค่ตัวเดียว
ครับ
นะครับแต่ข้อสอบโอเคข้อสอบอาจจะออกลักษณะนี้ก็ได้หรือออกที่มันยากขึ้น ก็คือมีกี่ตัวครับ มีมากกว่า1ตัวอย่างเช่นมี2ตัว นะครับพอมี2ตัวแล้วก็คือมันมีดันมีตัวแปรเป็นประโยคเปิดที่มีตัวแปร2ตัว เมื่อสักครู่นี้ประโยคเปิดเรามีตัวแปรตัวเดียว
ค่ะ
ถูกไหมครับพอประโยคเปิดมีตัวแปร2ตัวก็คือเราก็จะเขียนเป็น pxy
ครับ
นะครับพอเป็นตัวแปร2ตัวตัวบ่งปริมาณก็ต้องมีกี่ตัวครับ2ตัวนะครับก็คือต้องบ่งว่า x อยู่ในไหน
ครับ
ต้องบ่งว่า y อยู่ในไหนนะครับ พอมันมี2ตัวมันก็สลับไปสลับมาก็ได้4แบบ for all x for all y pxy for all x
For some y
for some y pxy ใช่ไหมครับ
For some x
for some x for all y แล้วก็
For y
pxy นะครับแล้วก็ for some x for some y pxy นะครับ
For some x For some y
ค่ะ
คือบางครั้งเราพูด for some ก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าให้ถูกก็คือต้องพูดว่า there exists นะครับมีนะครับมีมากกว่านะครับ ตัวนี้นะครับต้องพิจารณาเยอะกว่าตัวแปรเดียวแน่นอน นะครับแล้วก็4ตัวนี้ที่สลับไปสลับมา แสดงว่า อันดับสำคัญ
ครับ
นะครับการที่ผมสลับเอา x ขึ้นก่อนเอา y อยู่ข้างหลังสำคัญนะความหมายจะเปลี่ยน
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นตัวที่2กับตัวที่3ความหมายไม่เหมือนกันนะครับทุก x มี y กับทุก y กับ มี x และทุก y ไม่จริง ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
นะครับไม่เหมือนกันลองดูตัวอย่างนะครับลองดูตัวอย่างกันนะ ถ้าสมมุติผม เขียนนะครับเขียนภาษาตรรกศาสตร์นะครับเป็น ทุกๆ x สมมติทุกๆ x อยู่ใน A จะมี y อยู่ใน A ซึ่ง pxy เป็นจริง นะครับ กับ มี x ที่อยู่ใน A ซึ่งทุกๆ y
Y
ที่อยู่ใน A pxy เป็นจริงนะครับสองอันนี้เหมือนกันไหม อย่างเมื่อสักครู่นี้เราบอกว่ามันไม่
ไม่เหมือน
เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกันยังไงทางบ้านลองคิดดูสิครับมันไม่เหมือนกันยังไง แน่นอนมันเขียนไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ว่าหมายถึงว่าในทางตรรกศาสตร์เราจะบอกว่ามันเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันประพจน์สองประพจน์เหมือนกันหรือไม่เหมือนกัน ก็คือมันสมมูลกันหรือเปล่าหรือสมมูลกันหรือเปล่านะก็คือมันต้อง
ค่ะ
ค่าความจริงมันต้องจริงตรงกันทุกกรณีต่อกรณีใช่ไหมครับอย่างอันนี้นะมันเหมือนกันไหมถ้าใช้สามัญสำนึกใช้ความรู้สึกเลยนะครับก็คือ
ครับ
ประพจน์แรกนะครับบอกว่า ทุกๆ x ที่อยู่ใน A จะมี y ที่อยู่ใน A ที่ทำให้ pxy เป็นจริง นะครับก็แสดงว่า ถ้าผมหยิบ x ใดๆที่อยู่ใน A มา ผมสามารถหา y ได้ที่อยู่ใน A ที่ทำให้ pxy เป็นจริง
ครับ
เพราะฉะนั้นพอผม มี x มาก่อนใช่ไหม x ใดๆใน A จะสามารถหา y ที่อยู่ใน A ได้งั้นก็แสดงว่า y ตัวนี้ขึ้นกับอะไรได้
ขึ้นกับ x
ขึ้นกับ x ได้ ถูกไหมครับ y ตัวนี้ขึ้นกับ x ได้สมมุติผมให้ x มาเราอาจจะเลือก y ให้อยู่ในรูปของ x ได้ที่ทำให้ประโยคนี้เป็นจริง นะครับในขณะที่ประโยคที่2นะครับมี x อยู่ใน A ซึ่งทุกๆ y อยู่ใน A pxy เป็นจริง
ครับ
มี x ก็แสดงว่ามี x ขึ้นมาก่อนตัวหนึ่ง และ x ตัวนี้ใช้ได้สำหรับทุกๆ y เลย
ครับ
ค่ะ
มี x ซึ่งทำให้ทุกๆ y ที่อยู่ใน A pxy เป็นจริง ในกรณีนี้ผมเลือก y ในรูปของ x ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมครับเลือก y ในรูปคือ x ตัวนี้ต้องใช้ได้สำหรับ y ทุกๆตัว ถูกไหมครับคืออย่างในกรณีบนผมอาจจะเขียนไม่ดีนะครับมี y ตัวนี้ y ตัวนี้เลือกให้ขึ้นกับ x ได้ นะครับ
ครับผม
แต่ว่า x ตัวนี้มี x ตัวนี้ x ตัวนี้ไม่ได้ขึ้นกับ y เลย
ครับ
x ตัวนี้มันขึ้นกับทุกๆ y เลย
ครับ
พูดผิด x ตัวนี้ใช้ได้สำหรับทุกๆ y เลย
Y
ถูกไหมครับอย่างเช่นตัวอย่างที่ผมจะยกให้ดูนะครับก็คือ อย่างตัวบนนะครับมันก็สามารถ ใช้ประโยคนี้นะครับ สะท้อน inverse การบวกตัวผกผันการบวกของจำนวนจริงได้
ครับ
ค่ะ
สมมุติผมมี 2 inverse ของ2
ครับสอง
inverse การบวกของ2คืออะไรครับ inverse ภายใต้การบวกจำ inverse ได้ไหมครับทางบ้าน inverse ภายใต้การบวก
ลบปะ
ลบ2หมายว่า2บวกลบ2ได้อะไรครับได้ 0 0เป็นเอกลักษณ์
ศูนย์ การบวก
การบวกใช่ไหมถ้าผมจะเขียนข้อความ
บวก
นะครับเอาเอกลักษณ์การบวกก่อนแล้วกันนะครับมีเอกลักษณ์การบวกนะเอกลักษณ์การบวกเนี่ยคือ0ใช่ไหม
ครับ
ผมบอกว่ามีนะครับ มีเราเรียกมันว่า0แล้วกันนะครับมีผมยังไม่เขียนแล้วกันมี x ที่อยู่ใน A ซึ่งทำให้ทุกๆ y ที่อยู่ใน A นะครับ x บวก y นะครับก็คือผมจะให้จริงๆแล้ว a ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเขียนเป็นจำนวนจริงแล้วกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมขอเขียนใหม่นะครับ เขียนเป็น มี x ที่อยู่ใน จำนวนจริงนะครับก็คือมี x ที่อยู่ใน R มี นะครับมี x
ครับ
ที่อยู่ใน R นะครับซึ่งทำให้ทุกๆ y ที่เป็นจำนวนจริงนะครับที่อยู่ใน R นะครับ เราจะสะท้อนว่ามันเป็นเอกลักษณ์การบวก
ครับ
เอกลักษณ์การบวกมันคืออะไรก็คือเอาไปบวกอะไร
ได้ศูนย์
เป็นศูนย์
เอาไปบวกอะไรได้ตัวเดิม
ครับ
ใช่ไหมครับก็คือ x บวก0ได้อะไรครับ
ได้ตัวเดิม
ได้ x
ได้เดิม
ใช่ใช่ไหมก็คือ y บวก x ต้องกลับเป็นตัวเดิมก็คือ y แล้วก็สลับที่เป็น x บวก y ด้วย
ครับ
นะครับอันนี้คือสมบัติเอกลักษณ์การบวก อันประโยคนี้ก็จริงไหม
จริงครับ
จริงนะเพราะก็คือ y ไอ้ x ตัวนี้คืออะไรนั่นเอง ก็คือ0นั่นเอง ถูกไหมครับตัวนี้ x ก็คือ0นั่นเองนะครับต่อมาถ้าผมไปใช้ประโยคนี้เป็น ใช้ตรรกศาสตร์นะครับแทน inverse นะครับ inverse ก็คือผมก็จะเขียนในลักษณะนี้นะครับก็คือทุกๆ x ที่อยู่ใน R นะครับจะมี y ที่อยู่ใน R นะครับซึ่งทำให้ก็คือ y ตัวนี้จะเป็น inverse การบวกของ x
ของ x
inverse การบวกก็คือเอาไปบวกกับ x แล้วได้อะไรครับ
ได้ศูนย์
ได้ 0นะครับก็คือ x เอา y ไปบวกต้องได้อะไรครับได้ 0แล้วก็ต้องเท่ากับ
ได้ศูนย์
y บวก x ด้วย
y บวก x
ครับ
งั้นประโยค2ประโยคนี้ถูกไหม
ถูก
ถูกทั้ง2ประโยคนะครับก็คือประโยค นี้นะครับสะท้อนถึงอะไรครับ เอกลักษณ์การบวกก็คือ0นะครับแล้วก็ประโยคที่2สะท้อนว่าทุกๆ x ต้องมี inverse การบวก
ครับ
ของ
นะครับไอ้ y ตัวนี้คืออะไรนี่เองก็คือลบ
คือลบ
x เห็นไหมครับก็คือเราสามารถ เลือกมันได้
ครับ
เห็นไหม y ตัวนี้ คุณก็สามารถเลือกเป็นอะไร เลือกเป็นลบ x ได้
ครับ
ถูกไหมในขณะที่0ตัวนี้มี x x ตัวนี้คืออะไรนั่นเอง ก็คือให้เป็น 0 นั่นเอง
คือศูนย์
ครับ
เห็นไหมแล้ว0มันใช้ได้กับทุกๆ y ไหม
ได้
ได้
ได้ ถูกไหมครับแต่ตัวนี้ y มันอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทุก x มี y คือคุณสามารถเลือก y ให้ขึ้นกับอะไรได้ขึ้นกับ x ได้ก็แทนเป็นลบ
ขึ้นกับ x
x นะครับเห็นความแตกต่างไหมครับ นะครับเห็นความแตกต่างนะครับเพราะฉะนั้น ตรรกศาสตร์ตัวนี้นะครับคุณจะเห็นว่าตัวบ่งปริมาณ2ตัวนะครับใช้อธิบาย ประโยคต่างๆทางคณิตศาสตร์เห็นไหมอย่างตัวนี้ก็ใช้อธิบายประโยค เกี่ยวกับเอกลักษณ์การบวกก็คือ0แล้วก็ใช้อธิบายเกี่ยวกับ inverse การบวกนะครับก็คือลบ x inverse การบวกของ x ก็คือลบ x นั่นเองเพราะฉะนั้นบางทีถ้าเกิดเราเชื่อมโยงไปสิ่งที่เราเคยเรียนมา0นะครับกับ inverse การบวกมันก็จะทำให้เราเข้าใจตัวตรรกศาสตร์มากขึ้นคือตรรกศาสตร์มันเป็นภาษา เพื่อที่จะใช้ อธิบายนะครับให้คนเข้าใจตรงกันนะครับแล้วก็มีความรัดกุมนะครับมันถ้าเกิดคุณเข้าใจในส่วนนี้นะครับโจทย์ออกมาก็น่าจะพอทำได้นะครับบางครั้งโจทย์ที่ออกมามันก็อาจจะผสมผสานสมการที่มันซับซ้อนนะเราก็ต้องดูดีๆนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างน้อยนะครับข้อสรุปก็คือ ผมอยากให้นักเรียนเข้าใจเรื่อง for all กับ for some นะครับหรือ there exists นะครับก็คือใช้สามัญสำนึกแล้วก็ พิจารณาว่ามันถูกหรือผิดประโยคมันจริงหรือเท็จนะครับแล้วก็ตัวบ่งปริมาณที่มันมี2ตัวนะครับมี x กับ y นะครับ for some for all สลับที่กันปกติสลับที่ไม่ได้นะครับโอเคนะครับแล้วก็นักเรียนทางบ้านนะครับอย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับตรรกศาสตร์เพราะว่ามันเป็นภาษานะครับหรือว่าโจทย์ต่างๆเนี่ยมันจะผสมผสานกับตรรกศาสตร์ก็ได้นะครับเอาโจทย์ล็อกโจทย์ตรีโกณนะครับแล้วใส่เข้าไปในตรรกศาสตร์ถามว่าข้อความใดถูกข้อความใดผิดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้อง มีความเข้าใจในเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับก็วันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเรียนเรื่องใหม่กันต่อนะครับโอเคครับ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ